สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน คลิปนี้น่าจะพามาดูบอลรอบคัดเลือกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ วันนี้เจอกันระหว่างอิลเวสจากฟินแลนด์ที่จะเปิดบ้านรับมือทีมใหญ่จากยูเครนอย่างชัคตาร์โดเนตสกคู่นี้ต่างชั้นกันพอสมควรครับอิลเวสอาจจะฟิตกว่าเพราะแข่งลีกอยู่ แต่ชัคตาร์มีประสบการณ์ยุโรปเพียบตัวผู้เล่นก็เหนือกว่าเยอะ โดยเฉพาะแนวรุกที่คล่องและจบคม อิลเวสจากลีกฟินแลนด์เป็นทีมที่เล่นเกมเร็ว เน้นครองบอลเป็นระยะ แต่ศักยภาพโดยรวมยังห่างกับทีมชั้นนำของยุโรป เกมรุกมีความคล่องตัว แต่เกมรับยังเสียประตูง่ายเวลาโดนบีบพื้นที่ ชัคตาร์โดเนตส์เป็นทีมระดับแนวหน้าในลีกยูเครน ที่ผ่านเวทียุโรปมาเยอะ ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีก จุดเด่นคือวินัย แท็กติก การครองบอล และเกมรุกจากแนวลึก โดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกบราซิเลียน หลายคนที่มีเทคนิคสูง ฟอร์มล่าสุดอิลเวส 5 นัดหลังในลีก ฟอร์มกลางๆ ชนะสลับเสมอ แพ้เกมในบ้านเหนียวแน่น แต่หลุดฟอร์มได้ง่ายถ้าโดนบุกหนัก ชัคตาร์เพิ่งกลับมาอุ่น เครื่องหลังเบรกยาว ฟอร์มกระชับมิตรใช้ได้ ความเร็วแนวรุกยังอันตราย การเข้าทำมีประสบการณ์ จุดน่าสนใจของเกม ความแตกต่างชัดเจนในชั้นบอลอิลเวสได้เปรียบเรื่องความฟิต เพราะแข่งบอลลีกอยู่ แต่ชัคตาร์มีประสบการณ์ในเวทียุโรป และคุณภาพตัวผู้เล่นเหนือกว่ามาก หากอิลเวสเน้นเกมรัดกุมโอกาสยันเสมอมี แต่ถ้าเปิดเกมมีโอกาสพังเลอะได้เหมือนกัน ฟันธงชัคตาร์โดเนตสเกมนี้น่าจะใช้ความเก๋าเบียดเอาชนะได้ แม้จะเล่นนอกบ้าน สกอร์ที่คาดอิลเวส 0-2 ชัคตาร์ทีเด็ดบอลเต็ง วางชัคตาร์ต่อเบาๆได้กินเต็ม เกมนี้ถ้าไม่พลาดง่าย ทีมเยือนน่าจะคุมเกมได้ แล้วเบียดเอาชนะไปแบบไม่ยาก ทีเด็ดวันนี้อยู่ชัคตาร์โดเนตสกต่อไว้อุ่นใจครับนะ ถ้าใครเห็นด้วย กดไลค์ไว้เลยครับ ใครเห็นต่างเม้นต์มาคุยกันได้น้าจ๋าไม่เคยหงุดหงิด มีแต่แจกมุมมองให้ทุกวัน อย่าลืมติดตามเพจ ช่องไว้ เจอกันคลิปหน้าทีเด็ดเน้นๆมาทุกวันแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ